อยากจะเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังเป็นเรื่องของพี่คนหนึ่งที่มาลงเรียนคอร์สออนไลน์ เก้าสิบแปด บาท ซึ่งสอนโดยอาจารย์สวยแม่บ๊อบบี้แล้วก็อาจารย์วิน คอร์สคอร์สนี้เป็นคอร์สเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ การสร้างเพจ การทำคอนเทนต์ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ล้วนๆเลย แล้วก็มีการยิง ad โฆษณาด้วย หลังจากที่พี่คนนี้เขาเรียนไปได้ไม่นาน เขาก็ไปหัดทำขนม แล้วเขาก็เอาขนมนั้นอะถ่ายรูปมาลงเพจที่เขาสร้างใหม่ โดยเพจที่เขาสร้างมาขึ้นมาใหม่เนี่ยเป็นเพจที่ได้จากการเรียนคอร์สออนไลน์ เก้าสิบแปด บาท คือพี่เขาเอาไปต่อยอด แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยก็ลงเพจไป ลงข้อมูลไป ลงภาพ ทำขนมเบเกอรี่ไป ปรากฏว่ามีคนทักมาสั่งซื้อของแล้ว ก็ดีใจกับพี่ท่านนั้นมากๆเลยนะคะ ที่จะได้เอาวิชาที่ลงเรียนไปสร้างประโยชน์ แล้วก็สามารถที่จะไปทำมาหากินสร้างรายได้ให้กับพี่ท่านนี้นะคะ